สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ แน่นอนครับเราก็ยังตามติดสถานการณ์เรื่องของโค้ชคนใหม่นะครับ รวมไปถึงข่าวซื้อขายย้ายทีม ก็ยังมีมาอย่างเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวในวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ใครที่เรียกว่าอยากจะดูฟุตบอลแล้วสดชื่นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที ก็สามารถที่จะหาซื้อกันได้ครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ You Drink Don't Drive ครับ ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยจาก Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ก็เมื่อวานนี้จริงๆพูดถึง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็บิ๊กแมตช์ครับ เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็เป็นไปอย่างที่คาดครับ มาดริดก็ ไม่แพ้นะครับ เสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ได้ประตูจากวินิซิอุสจูเนียร์นาที สามสิบหก ก่อนที่แมนซิตี้ครับจะตามตีเสมอได้จากเควินเดอบรอยน์นาทีที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลุ้นกันอีกหนึ่งแมตช์รับรองคู่นี้สนุกกันแน่นอนนะครับ เชื่อว่าถ้าใครชนะนี่ก็มีโอกาสถึงแชมป์ได้เลยนะครับ ส่วนข่าวของเชลซีมีอะไรกันบ้างครับ ไปเริ่มกันที่ Daily Mail ครับ บอกว่าเปียร์ เอเมริก โอบาเมยองเนี่ยกำลังพิจารณาจะกลับมาเล่นให้ทีมชาติกาบองอีกครั้งครับ หลังจากก่อนหน้านี้เคยประกาศ retire จากทีมชาติ โดยนักเตะเนี่ยเพิ่งเข้าพบกับอาลีบองโกออนดิมบ้านะครับ ประธานาธิบดีของกาบอง ซึ่งพยายามโน้มน้าวให้เขากลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งนะครับ ขณะที่ไคฮาแวร์ตซ์ครับออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงมาเตโอโควาซิชครับ เขาบอกในทีมเราเนี่ยมีอยู่ สาม คนที่มีทักษะระดับสุดยอดครับ แต่คนที่มีทักษะยอดเยี่ยมที่สุดคือมาเตโอโควาซิชครับ แต่เขาไม่ค่อยโชว์มากนักในระหว่างเกม อีกคนหนึ่งคือเจาฟิลิก และอีกคนคือฮาคิมซีเยกที่พยายามจะแตะบอลลอดหว่างขาตลอดเวลานะครับ เวลาเราไปเล่นฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยมันก็จะมีนักเตะประมาณนี้อยู่นะฮะที่สกอร์ไม่สนครับ ขอแตะลอดดากไว้ก่อนอะไรลักษณะแบบนั้นนะฮะ ขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับบอกว่าอันโตนิโอรูดิเกอร์เนี่ยแสดงให้เห็นอีกครั้งในเกมกับเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้ว่าเชลซีนั้นขาดอะไรไปในซีซั่นนี้ มันมากกว่าการที่เขารับมือกับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้อยู่หมัด แต่ยังรวมถึง character ในสนามของเขาอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับมีรายงานจาก ซี บี เอส Sport ครับบอกว่าเชลซีต้องการให้สปอนเซอร์หลักของทีมเนี่ยมอบประโยชน์ให้สโมสรและแฟนๆได้ในวงกว้างอย่างที่กว่าที่เคยนะครับ และต้องการให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้นโดยมีการเจรจากับ Allianz ครับจริงๆก่อนหน้านี้ซึ่งเชลซีก็ต้องการให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดนะครับก็เดี๋ยวดูว่าแฟนๆจะได้เห็นสปอนเซอร์รายใหม่ฤดูกาลหน้าแทนที่ของทรีนะครับก็อาจจะเป็น Allianz ก็เป็นไปได้นะครับ ขณะเดียวกันครับเกมที่เชลซีจะเจอกับ Forest เนี่ยมีรายงานออกมาว่าพอลเทียนี่ครับจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมนี้แล้วก็ในห้อง วี อาร์ จะเป็นสจวตแอดเวลนะครับ ส่วนข่าวเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมมีอะไรน่าสนใจกันบ้างแมตต์ลอครับออกมาพูดถึงเกี่ยวกับโค้ชครับเขาบอกว่าเชลซีหวังว่าการแต่งตั้งมาริโซ โปเชตติโนมาเป็นกุนซือคนใหม่จะช่วยโน้มน้าวให้เอ็นโกโลกองเต้ตัดสินใจต่อสัญญากับทีมในที่สุดนะครับก็สัญญากองเต้จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ยังนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ขณะที่เบนจาคอบจาก ซี บี เอส Sport ครับบอกว่ามาริโซ โปเชตติโนมีคำถามหลายอย่างโดยเรื่องหนึ่งที่เขาต้องการความชัดเจนในบทบาทและอำนาจที่เขาจะได้รับเขาต้องการรู้แผนงานในตอนนี้และต้องการทราบแผนการเสริมทัพที่ดำเนินการไปแล้วก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งนะครับ ฝั่งของ Evening Standard ครับรายงานเรื่องของมาร์คคูคูเรย่าครับก็เป็นสื่อที่เชื่อถือได้นะครับบอกว่าคูคูเรย่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลายคนที่ต้องเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนในทีมเชลซีนะครับก็ไม่แน่นะฮะโปเชติโนมานี่แกจะขายคูคูเรย่าออกจากทีมก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าขายตอนนี้ยังไงก็ขาดทุนนะฮะ นิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าเชลซีพร้อมจะแนบปีแอร์ เอเมริกโอบาเมยองและมาร์คคูคูเรย่าเข้าไปเป็นดีลในการซื้อตัวเจ้าฟิลิกจากแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ถือว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะผมว่าตรงๆนะผมว่าคุ้มนะฮะถ้าโอบาเมยองบวกคูคูเรย่าแลกเจ้าฟิลิกเนี่ยอาจจะบวกตังค์สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นสองผู้เล่นที่ดูแล้วแฟนเชลซีบอกว่าปล่อยไปได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนฝั่งนิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยยังคงต้องการค่าตัวของเจ้าฟิลิกอยู่ที่แปดสิบแปดล้านปอนด์แต่ก็ยินดีที่จะปล่อยยืมตัวอีกครั้งครับด้วยค่ายืมประมาณสิบหกล้านปอนด์นะครับ ก็ครั้งนี้เนี่ยยืมสิบแปดล้านนะฮะถ้าฤดูกาลหน้าอยากจะยืมอีกก็จ่ายอีกสิบหกล้านถ้ายืมจริงๆสองฤดูกาลติดพูดง่ายๆนะฮะว่าเกือบเกือบสี่สิบล้านปอนด์นะสำหรับเจ้าฟิลิกนะครับ ส่วนอาร์สของสเปนครับอ้างอิงมาบอกว่าได้ความว่าสถานการณ์ของเจ้าฟิลิกเนี่ยเริ่มสร้างความกังวลให้กับฝั่งของแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับโดยมีแหล่งข่าวบอกกับหนังสือพิมพ์ว่าเขาไม่ได้ไปที่นั่นเพื่ออะไรแบบนี้นักเตะมีความสุขในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับและเข้าใจว่าการเข้ามาของผู้จัดการทีมคนใหม่น่าจะเป็นผลดีกับเจ้าฟิลิกด้วยในขณะที่ทางอาร์สเนี่ยก็มองว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยไม่ต้องการตอบรับข้อเสนอใดๆเนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนั้นเนี่ยเจ้าฟิลิกคาดว่า จะต้องออกจากเชลซีหลังจากจบฤดูกาลนะครับก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยแบบไหนนะสำหรับเจ้าฟิลิกนะฮะ ส่วน อี เอส พี เอ็น ครับรายงานบอกว่านัสเซอร์เอลเคไลฟี่ครับประธานสโมสรเปแอสเชเนี่ยได้เจอกับท็อดโบลี่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อเจรจาหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในดีลของเนย์มาร์ในขณะที่ตัวของเนย์มาร์เองเนี่ยก็พร้อมย้ายออกจากเปแอสเชในช่วงซัมเมอร์นี้ครับและต้องการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้เป็นรายงานจากจูเลียงโลลองของ อี เอส พี เอ็น นะฮะเรื่องราวของเนย์มาร์ขณะที่มีรายงานจากสื่อของเชลซีเพิ่มเติมครับแต่ว่าเป็นสื่อที่เอ่ออาจจะไม่ได้เอ่อเป็น tier ระดับ top ๆนะครับเขาบอกว่าเนย์มาร์พร้อมจะย้ายออกจากเปแอสเชในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับซึ่งท็อดโบลี่เองก็เป็นแฟนตัวยงของนักเตะและต้องการเห็นเขามาลงเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับนี่ก็สายลือเหมือนกันก็บอกว่ามีรายงานว่าเชลซีกำลังเตรียมจะยื่นข้อเสนอซื้อซาดิโอมาเน่ในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้หลังจากนักเตะถูกลดความสำคัญในทีมบาเยิร์นและเชลซีต้องการดึงตัวมาเน่กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนฝั่งของเดอะซันนะครับนี่ก็จอมลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมแล้วที่จะแย่งเชลซีและอาร์เซนอลในการดึงตัวดีแคนไรซ์ซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งฝั่งของ Sky Sport ครับก็บอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยจะอนุญาตให้ดีแคนไรซ์ย้ายได้ครับหากได้รับข้อเสนอประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์จากสโมสรที่เล่นใน ยู ซี แอล หรือประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับผู้เล่นนะครับก็เดี๋ยวดูซิว่าเวสต์แฮมเคี้ยวๆแบบนี้สุดท้ายจะเสีย ทางดีแคนไรซ์ออกจากทีมด้วยค่าตัวเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเรื่องของการแต่งตั้งโค้ชหลายคนถามเข้ามาเมื่อไหร่จะแต่งตั้งครับเอาตรงฮะต้องรอกันต่อไปเรื่อยๆแต่ข่าวก็บอกว่าจะเป็นภายในสัปดาห์นี้นะจะเป็นภายในสิบวันแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอต่อไปสำหรับการแต่งตั้งโค้ชนะครับส่วนกรณีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆมีคนถามตั้งแต่ในไลฟ์แล้วนะครับเรื่องราวของเนย์มาร์ถ้าในมุมผมนะฮะผมตีไว้เป็นลือเลยแต่เพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับการที่ถ้าเนย์มาร์ย้ายมาอยู่กับเชลซีจะ work หรือเปล่าเพราะโอ้โหค่าตัวก็ต้องแพงค่าเหนื่อยก็โหดแน่นอนนะครับอ่ะรับฟังข่าวแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสมาพูดคุยกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ